นี่เราพาพี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
รักษาไงเยาวรพา
รักษา
พาสายตาของเธอเนี่ยออกจากความหล่อเราไม่ได้เลยเหรอ
แต่พิธีก็ต้องระวังตัวนะครับผมว่าเนยเนี่ยน่ากลัวเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับ
ใช่ใช่ก็น่ากลัวแหละ
เร็วดิให้ป้อนไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ไอ้เนยบอกให้กินก็กินดิแล้วถามทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ เอ้ากิน ขอจัดหล่อเลยเนี่ย
ได้ปะ
เออ
ไม่เอาอยากกลับบ้านแล้ว
ดีกว่าขึ้นไปตัวเปล่าวะ พี่ พี่จะปกป้องเราเองนิดหน่อยรีบวิ่งมานี่เร็วพี่รู้ประวัติของเนยหมดแล้วมีโอกาสสูงที่จะทำแต่เรื่องไม่ดีโกรธแล้วนะ เนยวัตถุ
เธอยังไม่เลิกมองเราอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่
สวัสดีครับป้าติ๋ม
สวัสดีจ้ะนี่เดี๋ยวป้าพาขึ้นไปข้างบนไปไปไปวันนี้ได้ติวแน่นอนวันนี้นะป้าจัดการล็อกตัวลูกเอาไว้ในห้องเลยไม่ให้ไปไหนเลย มามาไปไป